สเกิร์ตข้างหลังก็โคตรเท่นี่ได้ของแต่งครบเลยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะครับบอกเลยแล้วคันนี้นะ อย่างที่บอกรถโคตรใหม่อ่ะปี 21 ใช่ป่ะไมล์เท่าไหร่วะไมล์ 16,000 เท่านั้นนี่ มีกล้องถอยหลังให้แล้วนะครับก็คือสำหรับท่านเพิ่งหัดขับรถก็ถอยจอดได้ง่ายเพราะดูตามเส้นก็จอดได้เลยนะคันนี้นะ สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วคิวคอนเฟิร์มนะที่รถมือ2รถสวย PCCCAR ราชพฤกษ์นะครับวันนี้มาเอาใจสายมินิมอลรถสายในเมืองครับขับขี่คล่องตัวหรือใครเพิ่งหัดขับรถเอาไปใช้งานได้แล้วบอกเลยประหยัดน้ำมันก็โคตรนะครับเพราะว่าเป็นเครื่องเล็กไม่ใหญ่มากและรถนี่แบบว่าซอกแซกหาที่จอดได้ง่ายถ้าใครมีปัญหาเรื่องที่จอดรถหรือแบบว่าขับรถไม่แข็งขี้เกียจแบบว่าระแวงอะขับรถใหญ่แล้วกะเลี้ยวกะจอดไม่ถูกคันนี้ตอบโจทย์เพราะมีกล้องถอยหลังเป็นรุ่นนี้เลยครับ Suzuki Swift ตัวนี้เป็นรุ่น 1.2 GL Plus นะครับหน้า Minor Change แล้วบอกเลยว่าตัวนี้เป็นรุ่นตัวท็อปรถปี 21 เลยแล้วนี่ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันสติ๊กเกอร์มีแล้วนะอันนี้ของแท้จากโรงงานบอกเลยว่าทั้งสวยทั้งน่าขับแล้วก็ขับง่ายด้วยเพราะเป็นไซส์มินิมอลไม่ใหญ่มากและประหยัดน้ำมันเพราะว่าเครื่องยนต์แค่ 1.2 เท่านั้นตัวนี้นะเช็คจากข้อมูลและกุญแจสำรองครบ book service ครบนะคู่มือรถครบชุดปะยางครบนะอุปกรณ์มีหมดนะครับคันนี้จะได้ยางปีใหม่ด้วยยางปี 22ถ้าไม่ต้องไปเปลี่ยนยางแล้วอะได้ยางแถมไปเลยนะครับมาดูรถกันคันนี้ได้เป็นสีดำนะครับตัดด้วยกระจังหน้าอย่างนี้เลยโครเมียมแล้วก็มี piano black ตรงนี้นะโคตรสวยเลยนะครับด้านข้างได้แม็กลงมาแล้วนะตัวนี้เป็นแม็กเขาเรียกน้ำตาลไหมโหสวยจัดเลยคันนี้ก็คือเปลี่ยนล้อแม็กมาให้เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าไปเปลี่ยนเองบอกเลย4ล้อนี่ต้องมีนะหมื่นกว่าแน่นอนนะครับเราจัดมาให้แล้วยางปี 22 ยางอย่างใหม่เลยตัวนี้ขอบอะไรเอ่ยตัวนี้ยางขอบ 15 นะครับผมก็บอกกับรถสายมินิมอลนะคันนี้ ด้านข้างรถตัวนี้จะได้คิ้วกันสาดของแต่งครบมีปากฉลามมาให้เรียบร้อยนะครับ นี่บอกที่สำคัญเป็นแบบอัจฉริยะ รีโมทถือกดตรงนี้เปิดล็อกรถได้เลยนะนี่มา ด้านต่อไปคือด้านในโครงสร้างรถนะครับบอกเลยว่าข้างในก็เป็นสีดำ all black สวยๆอย่างนี้นะครับ มาดูเม็ดอาร์คกันดีกว่าเป็นไงเม็ดอาร์ครูกลมคมกริบอย่างเงี้ยนะสวยงามมากรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีความไมล์แท้ 100% นะครับน็อตประตูไม่มีการแกะการถอดสติกเกอร์อยู่ครบนะคันนี้มาดูด้านเขาเรียกห้องผู้โดยสารโครงสร้างด้านหลังกันบ้างนะครับที่จับจะไม่เหมือนใครจะมีอยู่ข้างบนอย่างนี้นะเป็นดีไซน์ใหม่คิ้วกันสาดก็มีให้แล้วนะครับแต่รถไม่ได้เปิดล็อกนะครับทำไมเหตุผลคือกดก่อนนะฮะนี่ นะครับโครงสร้างมาดูกันนะครับปึ๊บปึ๊บเป็นไงครับ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามอย่างนี้เลยนะแต่ว่าเป็นแขนยนต์ปั๊มนี่ของแท้แน่นอนไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะมาดูดีไซน์ด้านหลังกันบ้างนะครับ นี่จะเป็นดีไซน์สไตล์ Swift เลยแต่ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปกว่าตัวปีเก่าๆนะครับเพราะว่าตัวนี้ได้ push start ด้วยไม่ต้องใช้กุญแจบิดนะครับแล้วก็มีเขาเรียกนะเทคโนโลยี Dual Jet มาแล้วก็คือมันจะช่วยให้รถเล็กนะครับดีขึ้นนะครับก็มันเครื่อง 1.2 อ่ะทำให้แบบว่าขับไหลลื่นดีขึ้นนะครับเทคโนโลยีดีมากนะอันนี้ได้เทคโนโลยีใหม่แล้วนะแล้วก็ตา Suzuki Swift อะไรนี่อยู่ครบหมดทุกอย่างนะครับมีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังให้แล้วตัวนี้ได้กล้องถอยหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ สเกิร์ตข้างหลังก็โคตรเท่นี่ได้ของแต่งต้องทำอะไรเพิ่มนะครับบอกเลยแล้วคันนี้นะ อย่างที่บอกรถโคตรใหม่อ่ะปี 21 ใช่ป่ะไมล์เท่าไหร่วะไมล์ 16,000 เท่านั้น ถือว่าไมล์น้อยตอบโจทย์มากๆนะ นี่เป็นไงครับ มีนี่มาให้แล้วของแถมก็มี อันนี้ไว้สำหรับกันแดดกันของได้ เวลาเราปิดมามันก็จะกันแดดนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นชุดยางไอชุดปะยางฉุกเฉินเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าไม่คือถ้ารถปี 20 ขึ้นไปประมาณนี้มันจะไม่เป็นแบบยางอะไหล่แม่แรงแล้ว เพราะว่ามันเหนื่อยมันหนัก มันจะใช้ปะยางฉุกเฉินปะยางฉุกเฉินข้อดีของมันคือ เวลาตะปูทิ่มล้อใช่ป่ะเราเอาตะปูออกอันนี้สูบเข้าไปมัน steam รูรั่วได้เลยนะครับ ก็คือใช้งานได้ง่ายผู้หญิงก็น่าใช้ได้ เพราะว่าเวลายางรั่วก็ไม่มีแรงไปดึงแม่แรงอยู่แล้วแหละ คือแบบว่ากรณีไม่มีใครมาช่วยอ่ะ อันนี้ฉุกเฉินใช้งานได้นะครับ มาดูส่วนต่อไปอีกข้างหนึ่งนะครับผมที่จับเหมือนกันเหมือนเดิมเลยตัวนี้นะนี่เดี๋ยวแกะเม็ดอาร์คให้ดูโครงสร้างโอ้โหเม็ดยังเหนียวเหนียวอยู่เลยนะครับ นี่น่าจะเป็นสายกล้องถอยหลังนะฮะยังไงครับรูยังกลมคมกริบอย่างนี้เลยนะ มาให้อย่างนี้เลยแกะกันให้เห็นเลยว่าเราไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะครับ นี่มาดูด้านฝั่งผู้โดยสารกันบ้างนะครับเป็นไงครับโอ้โหเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามนี้นะน็อตฝาประตูไม่มีการแกะการถอดเพราะสีดำเห็นได้ชัดแน่นอนนะครับ มาดูส่วนตัวเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ นี่เลยเปิดเครื่องยนต์กันให้เห็นกันไปเลย ปรึ๊บ อยู่ไหนนะนี่ ล็อกตรงนี้ นี่ครับเครื่องยนต์ก็เป็นไซส์ 1.2 นะครับบอกเลยว่าเครื่องเล็กไม่กินน้ำมันเป็นรถไซส์ eco เหมาะกับคนที่หารถขับในเมือง เช้าเย็นไปทำงานหรือว่าคุณพ่อคุณแม่อยากซื้อรถให้ลูกขับไปมหาลัยเพิ่งแบบว่าเพิ่งขึ้นมหาลัยไม่อยากให้ลูกนั่งรถเมล์หรือว่าต้องนั่งมอเตอร์ไซค์ขับมอเตอร์ไซค์อันตรายคันนี้ก็ตอบโจทย์เพราะว่า คันนี้ผ่อนเบามากนะ ผ่อนแค่ประมาณ 5-6 พันเท่านั้นแล้วจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์ได้อีกโอ้โหถือว่าไปตอบโจทย์มากนะเดี๋ยวนี้มอเตอร์ไซค์บางทีก็ผ่อนเกือบ 4-5 พันแล้วนะครับเอามาซื้อคันนี้ดีกว่าได้รถปี 21 ไมล์ให้ 16,000 เนี่ยคุ้มค่ามากๆนะครับโครงสร้างก็บอกเลยโครงสร้างเดิมๆมาไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะครับมีกิ๊บอย่างนี้เลยถ่ายเครื่องให้ดูกันอย่างนี้เลยครับคานเดิมแน่นอนนะครับรูยังกลมคมกริบสติ๊กเกอร์นี่อยู่ครบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนด้านภายในรถกันบ้างนะว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะคันนี้นะจ๊ะ เราก็มาอยู่ภายในเจ้ารถ Swift คันนี้นะที่บอกไปนะครับเป็นรถตัวท็อปนะไซส์มินิมอลแต่ข้างในจี๊ดแน่นอนเพราะว่าตัวนี้ได้จอ Android มาเรียบร้อยแล้วแล้วจอ Android นี่ดูหนังฟังเพลงได้หมดนะ Navigator ก็มี YouTube ก็มีนะครับ Spotify อันนี้ใช่ไหม Spotify ก็มีโอ้โหฟังเพลงได้แบบครบครันเลยและแอร์ก็มีแบบจอดิจิตอลด้วยนี่มีค่าวัดบอกหมดเลยดีไซน์แบบว่าสวยน่ารักน่ารักนะครับปรับร้อนปรับหนาวได้หมดนะไล่ฝ้าหน้าฝ้าหลังได้หมดเลยแล้วก็มี USB เสียบได้ AUX ก็คือเชื่อมโทรศัพท์ดูหนังฟังเพลงผ่านโทรศัพท์เชื่อมไปที่จอได้มี power outlet ให้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้แถมกล้องถอยหลังมาเรียบร้อยแล้วไม่ต้องทำเพิ่มแล้วนะพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับ เข้าไม่สุดแป๊บหนึ่งนี่ มีกล้องถอยหลังให้แล้วนะครับก็คือสำหรับท่านที่เพิ่งหัดขับรถก็ถอยจอดได้ง่ายเพราะดูตามเส้นก็จอดได้เลยนะคันนี้นะเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้อย่างที่บอกนะครับ ก็ง่ายอ่ะก็คือรถง่ายๆขับในเมืองนะครับแบบว่าดีกว่าขับมอเตอร์ไซค์อ่ะผมบอกเลยค่างวด 5,000 6,000 เงี้ยตอบโจทย์มากแล้วฟรีดาวน์อีกโอ้โหช่องเก็บของก็มีให้นี่ USB ทำเสริมให้เรียบร้อยเสียบตรงนี้ได้เลยชาร์จแบตได้อีกหลายหลายเครื่องเลยไปกับเพื่อนไปเที่ยวก็ได้นะครับ ส่วนพวงมาลัยกันบ้างนะครับก็ไปดูพวงมาลัยดูข้างบนก่อนไฟใช้งานได้ทุกดวงนะครับถุงยังไม่ได้แกะเพราะว่าไมล์แค่ 16,000 ปี 21ถือว่าใหม่โคตรๆใหม่มากอ่ะใหม่จัดอ่ะนะครับเราดูด้านพวงมาลัยหุ้มหนังให้เรียบร้อยแล้วได้ multifunction เล่นกับจอได้อีกนะครับแล้วดูที่เรือนไมล์ดิจิตอลของเรา 16,000เท่านั้นไมล์แท้แน่นอนเพราะที่ร้านเรารับประกันไม่มีกอไมล์อย่างแน่นอนครับไม่มีชนหนักไม่มีความลงในสัญญาถ้าเจอเอามาคืนได้เลยนะครับแล้วก็กระจกพับข้างเป็นไฟฟ้าแน่นอนนะครับกระจกนี่ก็ไฟฟ้าอีกแล้วนะครับบอกเลยว่าเทคโนโลยีนี่ได้มาครบแล้วที่สำคัญตัวนี้ได้ push start ถ้าใครๆขับ Swift รุ่นเก่าๆก็จะเป็นกุญแจบิดใช่ป่ะตัวนี้ได้ push start เรียบร้อยแล้วนะ ก็เลยบอกว่าคันนี้ครับเหมาะจริงๆนะสำหรับขับขี่ในเมืองหรือเป็นรถคันแรกของใครสักคนหนึ่งดีกว่าขับมอเตอร์ไซค์ปลอดภัยกว่าเยอะนะครับผมแล้วก็ตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษที่บอกไปอ่ะออกดอกเบี้ยได้ 2.997 ปีถือว่า ตอบโจทย์ประหยัดยอดผ่อนไปถึงแสนปกติดอกเบี้ย 4.99 นะครับตอนนี้ตอบโจทย์มากๆนะเดี๋ยวไปดูห้องผู้โดยสารกันบ้างดีกว่าว่านั่งสบายไหมเจ้ามินิคันนี้นะจ๊ะ เราก็ไปอยู่ห้องผู้โดยสารของเจ้า Swift แล้วผมบอกเลยนะครับไม่แคบเลยนะเป็นรถไซส์มินิแต่ว่าข้างหลังนี่นั่งไม่แคบเลยนะนั่งได้ถึง 3-4 คนนะผอมๆนั่งได้เลยแล้วบอกเลยผมสูงมา170กว่าหัวไม่ติดอย่างแน่นอนนี่เหลือเยอะเลยเนี่ยเอียงได้สุดเลยเมื่อกี้ที่นั่งจากข้างหน้ามานี่ไม่ได้ปรับเบาะนะครับข้างหน้าก็ขับปกติเลยนี่เข่าไม่ติดอย่างแน่นอนแล้วก็มีที่ชาร์จแบตให้4ตัวด้านหลัง USB มีแล้วนะครับ มีโหมดครบนะครับมีเขาเรียก option เสริมมาเรียบร้อยแล้วเบาะก็ค่อนข้างนุ่มนอนสบายครับเอาง่ายออกต่างจังหวัดก็ได้ขับสบายเพราะว่าผมลองมาแล้วช่วงล่างคันนี้ดีมากถือว่าหนึบมากๆนะในรถไซส์ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครสนใจหารถประหยัดน้ำมันนะคันนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นและราคาหน้ารถกันเลย แล้วการรีวิวนะวันนี้มาดูโปรโมชั่นกันบ้างนะครับโปรโมชั่นตอนนี้นะครับถ้าใครอยากออกรถคันนี้นะบอกเลยว่าเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์เท่านั้นนะครับแล้วบอกเลยราคารถนี่เบาๆเลยเดี๋ยวแจ้งราคาให้ทราบเลยเพราะคนถามมาเยอะราคาคันนี้อยู่ที่ 397,000 เลข 3 เองนะครับแล้วบอกเลยผ่อนเดือนละ 5,000 กว่าบาทนะคันนี้ผ่อนเดือนละ 5,000 กว่าบาทจากไฟแนนซ์เต็มฟรีดาวน์แล้วดอกเบี้ยตอนนี้โคตรถูกหมดเขตสิ้นเดือนนี้นะครับ 2.997 ปีนะท่านใดไม่มีเครดิตก็ได้นะดอกเบี้ยนี้หรือท่านใดมีเครดิตก็จะมีส่วนลดพิเศษให้อีกนะครับเราบอกเลยว่าออกรถที่นี่ไม่มีเพิ่มราคามีแต่ลดลงนะครับแล้วก็บอกเลยถ้าใครสนใจอยู่ต่างจังหวัดอยากออกรถคันนี้นะออกได้นะเราบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านและบริการส่งรถให้ฟรีด้วยหรืออยู่แถวนนทบุรีราชพฤกษ์อยู่แล้วอยากมาดูรถมาดูได้ที่ราชพฤกษ์พีคาใครมาไม่ถูกเดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดไว้ก็คือไลน์กับเบอร์ add ไลน์มาเดี๋ยวส่ง GPS ให้นะครับถ้าใครสนใจคันนี้นะครับบอกเลยมีจำนวนจำกัดนะรถปีใหม่ไมล์น้อยขนาดนี้รถแค่ปี 21 เอง แล้วก็ไมล์ 16,000 เนี่ยถือว่าหาได้ยากในราคาผ่อนเท่านี้นะครับเหมาะมากนะที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปว่าเหมาะกับการขับขี่ในเมืองนักศึกษาจบใหม่หรือเพิ่งเริ่มทำงานอยากได้รถขับสักคันไม่อยากตากฝนเพราะช่วงนี้หน้าฝนด้วยนะ เริ่มใช้คำว่าเริ่มฝนเริ่มมาแล้วอันนี้ตอบโจทย์เลยไม่ต้องนั่งรอป้ายรถเมล์ไม่สบายด้วยคันนี้เอาไปใช้เลยนะครับอายุงานนะครับ6 เดือนขึ้นไปออกได้นะขอแค่เงินเดือนท่าน 15,000 ขึ้นไปออกได้เลยนะไม่เคยติดเครดิตหรือไม่มีประวัติล่าช้า อายุงาน6 เดือนไม่มีเครดิตแล้วก็อาชีพอิสระก็ออกได้นะครับไม่ว่าจะเป็นค้าขายออนไลน์เพราะคันนี้5ประตูขนของได้อีกอะไปส่งของได้หรือจะเป็นอาชีพตลาดนัดอะไรออกได้หมดเลยหรือขอให้มีอาชีพจริงเรามาคุยกันได้เราช่วยดันทุกเคสนะครับจบทุกเคสอย่างแน่นอนถ้าสนใจนะครับคันนี้นะติดต่อผมมาเดี๋ยวทิ้งไว้อย่างที่บอกนะวันนี้ขอลาไปกับเจ้าคันนี้นะ Suzuki Swift 1.2 เครื่องเล็กมากแถมประหยัดน้ำมันอีกซะด้วยเฮ้ยลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปถ้าใครไม่กดนะฝากนิดนึงกดให้หน่อยนะจ๊ะ